ใครมีเพลิงพิภพใช้นะครับ
มามา
ใครมีภพหรือจิตเหมันแนะนำ
เตรียมตัวเตรียมตัวเตรียมตัว
เงาอยู่เนี่ยมันพูดอะไรวะ
เอ่อ กล้อง เดี๋ยว เดี๋ยวพี่อาจจะไปไปสเกลกลางบางทีนะบางทีอาจถ้าพี่ไม่หยุดมันก็คอแทนไปเลย
เงาเลยพี่ให้เงาเลย
รวมตรงกลางก่อนนะครับ ยังไม่ต้องแยกนะ รวมตรงกลางเลย
อืม เดี๋ยวเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพยายามมองตรงกลางไว้เรื่อยๆแล้วกันทั้งนั้นอะ ไปเข้าครับสนาม
รอบชิงนะครับ ก็ ชนะเนาะ
เดิมพันนะครับ เดิมพันด้วยกรอบเลย
แต่ผมบอกให้รวม
ตรงสี่แยกอ่ะยืนตรงสี่แยกอ่ะ
ผมบอกให้รวม
รวมกลางเหรอ
เอาไม่เอา
อ่ามามามา
กลางรวมตรงกลางเดี๋ยวเขานับคน
โอเคโอเคอ่ะมากลางก่อนครับมากลางก่อนเปลี่ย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 นมากลางก่อน มายืนตรงอ่าตรงข้างบนอ่ะตรงหน้ารูปปั้นก็ได้ครับมา มาหมดเลยครับหนึ่งถึงแปด คุณเผื่อเวลานับคนด้วยนะ จะให้แยกตอนไหนบอก
ที่หกใครไม่เข้าอะครับ คนหนึ่ง
ที่หกฮิวฮิวหาย ฮิวน่าจะเป็น
โอ้โหเขาน่าจะเล่นยี่สิบยี่สิบนะหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่ยี่สิบ ยี่สิบ ฝั่งวงกลม ยี่สิบแหละ
กัดหอยมันลูก เขาไม่ใช่แล้วเขาไม่มียศมั้ง เข้าไม่ได้เนี่ย ตั้งเขาให้เขาหน่อย
สักครู่ครับ
โวยบิน ต้องพูดเสียงดังอะไร
ถ้าเล่น
อยู่ที่หลัก
ยี่สิบ
ระดับสูงให้ผมหน่อยครับ ตีหกครับ โอ้ย
ไม่เป็นไรชินแล้ว
ถ้าเป็นยี่สิบยี่สิบวงกลมก็เล่นไม่เล่นไม่ได้เลยนะ
สักครู่นะครับ คุณกุลิคุณใส่ระดับสูงให้เขายัง
คุณแบงค์พิงค์
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เอ๊ะตรงเหลี่ยมผมเห็นสิบห้านะ วงกลมเขาเล่นยี่สิบห้าหรือเปล่าเนี่ย
จะแบ่งฝั่งเหรอ เอางี้ละกันถ้าเขาเล่นยี่สิบยี่สิบอะเล่นแบ่งฝั่งไปเลยไหม ไหวปะวัดไหวปะ
ไม่ไหว
แผ่นดิน
แต่เดิมเดี๋ยวงง
อ๋อได้ คนเยอะนี่หว่า
ยี่สิบห้าเนี่ย ตรงวงกลมดิวงกลมตรงกลางห้า
วงกลมเกินยี่สิบ
เยอะกว่าเราได้ไงวะ
เยอะคุณเอารอเยอะเยอะอยู่แล้ว
เอาไงคุณลิ เอาไง
อืม
เยอะกว่าแค่สามคนนะ
ไม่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 คือตอนนี้วงกลมมันเล่นไม่ได้ ถ้าอย่างนั้นอ่ะมันต้อง
เล่นกลาง
เล่นเล่นเล่นกลางกับเหลี่ยมแล้วก็กระพริบกลางเอาอย่างเดียว คือโซนไม่ให้เขาข้ามไปเหลี่ยมเลยอะ
วงกลมเราเล่นได้
แต่ถ้าอย่าง
ผมว่ามันเข้ากลาง เรามาเป็นตี้กองกลาง
ตอนนี้คุณคิดว่าคิดคิดว่าเปิดยังไงให้ได้
ได้ เจ็ดแปด
อ่าเปิดยังไงถ้าสังคมก็คือ
แปดมาตรงมอนบอสครับ
เดี๋ยวต้องไปยืนสี่แยกก่อน
เจ็ดแปดมาตรงมอนวงกลม ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเขาเห็นวะ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
อย่าอย่าเพิ่งไป สามสิบวิก็ได้
คุณคุณไนท์ถ้าถ้าวงกลมเยอะเกินไปอย่าฝืนนะ ต้องมาเอากลางกับวงกลมเออเอากลางกับเหลี่ยมนะ
เจ็ดแปดนะครับเจ็ดแปด ผมว่าเล่นได้เขาไม่รู้หรอกว่าเราเอาอะไร วงกลม
เอาจะเอายี่สิบยี่สิบก่อนไหมอ่ะจะเปิดยี่สิบยี่สิบก่อนไหม
วันนี้ ได้เลย
แบบเอาแบบเดิมครับเอาแบบเดิมเจ็ดเจ็ดแปดเล่นเอง
เออเจ็ดแปดเล่นแล้วของเขามีกี่คน
ไม่รู้เขายืนอยู่ตรงกลางระหว่างกลม
เอ่อ งั้น หนึ่งถึงหกมาสี่แยกครับมาเลยตอนนี้ หนึ่งหกมาสี่แยกครับ เดี๋ยวต้องนับคนแล้วกระจายคนกลางกับเหลี่ยม เผื่อวงกลมไม่ได้นะ
ผมเยอะโคตร
อืมอยู่ประมาณยี่สิบ
คนเจาะกลมอยู่ สิบคน
สี่แยกนะคะ
มาสี่แยกครับหนึ่งถึงหกมามาสี่แยกเลย อาจจะต้องแยกเล่นนะ
สรุปใจยังไงดี เล่นกลางไหม
เอากลางมาแล้วคุณเดี๋ยวส่งเดี๋ยวส่งคนไปให้
กลมดีกว่ามั้ง
เอ่อ
เจ็ดแปด
วงกลมเยอะไหม
จะเล่นถ้าถ้า ถ้าถ้าเล่นถ้าเล่นกลมอ่ะผมจะได้แบ่งคนนี้ถูก
คือมันมันเดินตามอยู่แล้วคุณ
เร็วสิบห้านาทีแล้วตัดสินใจ
มอนเลยแปด
เอาเหลี่ยมเขาเหลี่ยมเขาเหลี่ยมหนึ่งเขาเหลี่ยมก่อนไป
แต่เขาวงกลมนะใหญ่มันเห็นพยายามใหญ่มันเห็น
มาตรงมอนหน่อย
ไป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  หนึ่งหกเข้าเหลี่ยมครับหนึ่งหกเข้าเหลี่ยมไปเลย
ตัวสี่เลยนะครับ
จริงมันแยก
ต้องกดมันต้องกดมันต้องกดสิไม่มีคน
ไม่ไม่กดไม่ต้องกดเลยเลย
โอ้โหเยียบเป็นล้านเลย
ล้านเลยวะ
เจ็ดแปดไปกลางเลยครับไปกลางเลย
มาเหลี่ยมไม่มากลางมากลางมากลางเสร็จแล้วมากลาง
คุณต้องเอากลางแล้วคุณเดี๋ยวไม่ได้นะเดี๋ยวนี้คนตีมันหน่อยตีมันหน่อยอย่ามันเดินเจ็ดแปด
อ่าสี่สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมดักผ้าสี่เหลี่ยมดักผ้าสี่เหลี่ยมดักผ้า อย่าเพิ่งเข้ากลางอย่าเพิ่งเข้ากลาง อย่าเพิ่งเข้ากลางดักผ้าดักผ้า ไม่ต้องไม่ต้องไม่ไม่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นไม่ได้เยอะขนาดนั้น ดักผ้าไปดักผ้าไป
แปดแปดเล่นแปดเล่นวงกลมครับแปดเล่นวงกลมหน่อย แปดเล่นวงกลมเลย
เหยียบไหมเขาเหยียบไหม
ไม่เหยียบ
เขาเหยียบไหม
ไม่เหยียบ
ไม่เหยียบป่ะรอ cooldown รอ cooldown รอ cooldown คุณไอซ์ถ้าเล่นไม่ได้มาเข้ากลางนะเดี๋ยวผมอาจจะถมตรงกลาง
แปดเล่นวงกลมได้ครับแปดเล่นวงกลมได้
ไม่จะธงเป็นของเขาสองเป็นของเขาสองอยู่ไงตอนนี้
แปดเล่นวงกลมได้ไหมเจ็ดแปดเล่นวงกลมเลย
อ่าดันดันมาเจาะกลางดันมาเจาะ
ยังไม่มี
ดันมาเจาะกลางดันมาเจาะกลางนะครับดันมาเจาะกลาง โอเค
ซ้าย
เตรียมตัวนับคนเตรียมตัว เตรียมตัวนับคนฝั่งสี่เหลี่ยมนะ
สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมมา
หนึ่งหนึ่งหกหนึ่งหนึ่งหกเข้ากลางครับ หนึ่งหกเข้ากลางหนึ่งไปเหลี่ยม
คุณเละ
มันเข้าสี่เหลี่ยมนะคุณมันมันมามันมา
เข้ากลางเข้ากลางครับ
เข้ากลางมาเข้ากลางมา
เจ็ดแปดไปช่วยเลยครับเจ็ดแปดไปช่วยกลาง
อ่าเอาอย่างนี้ได้ไหม ก็ cooldown มันได้แล้วคุณคุณจะปล่อยให้มันเป็นสองคนของมันตลอดเหรอ
ใจเย็นดิใครใจแข็งกว่าก็ได้คุณใจเย็น
เอา
ไปเจ็ด
เอา
เล่นทำทำเล่นทำนิ่ง
นอกวงนะนอกวงนะเจ็ดแปดนอกวงนะ
นอกวงนะครับ
อ่าหนึ่งถึงหกหนึ่งถึงหกหนึ่งถึงหกยื้อยื้อไว้ให้เขาเข้าไปเหยียบตรงกลางครับเขาไม่เหยียบ
เจ็ดไป standby ตรงกลางครับ เอ้ยนี่นี่ดักดักฆ่าเลยฆ่าตรงบันไดครับเจ็ดเจ็ดอ่ะเจ็ดแปดฆ่าบันไดหน่อย
ปล่อยเขาเหยียบกลางปล่อยเขาเหยียบกลางเตรียมเข้านะเตรียมเข้ากลางนะครับเตรียมเข้ากลางนะ เตรียมเข้ากลาง อย่าไปยุ่งกับเหลี่ยมนะครับอย่าไปยุ่งกับเหลี่ยมนะรอเข้ากลางครับ
โมเลยค่าเลยเดี๋ยว
ออกมาออกมาก่อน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 
แต้มเข้าเราได้อยู่ เราได้แต้มเข้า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 กระเด็นเข้ากระเด็น
เข้ากลางเลยครับ
เข้ากระเด็นก่อน กระเด็นเลย
อย่าเข้าไป อย่าเข้าไปอย่าเข้าสี่เหลี่ยมมา
ได้แล้ว
ไปที่เรียมไปที่เรียมไปที่เรียม
ไปเหลี่ยมไปเอาเหลี่ยมเลยเอาเหลี่ยมเลยยึดเหลี่ยมเลยยึดเหลี่ยมเลย
เข้าเข้ามาเลยเข้ามาเลย
ไปไปไป
โดนไว้โดนไว้คนผมดูผมดูอยู่
เข้าเลยเข้าเลย เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
ได้นั้นเจ็ด
ทำไมขาววะ
ครับเจ็ด
ใครเหยียบอ่ะ
ครับรีบเข้ารีบเข้า
อันตีแล้วอันตีแล้วคุณ
กระเด็น กระเด็นได้ไหม คนมันกี่คน
โยได้โย
เข้ามายืนเข้ามายืนเข้ามายืนครับเข้ามาเหลี่ยมให้หมด
พร้อมกับกระเด็นให้เร็วกว่านี้เพื่อนกระเด็นได้ไหม
กระเด็นไปแล้ว
คุณคุณไอซ์คุณไอซ์เขากี่คนอ่ะ ของทางนู้นน่ะกี่คน
ของของผมมันมีแค่ห้าคนคุณเขาเล่นกับคุณอะไรเยอะ สาม
งั้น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 มาเลย
ไม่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 
ไม่ได้
คุณเละคุณเละฟังผมมามามาเล่นกลางครับเดี๋ยวตั้งหลักเลยไม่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 ใช่มาเล่นกลางเล่นสี่เหลี่ยม เดี๋ยวเอาธงสี่เหลี่ยมเนี่ยแล้วเดี๋ยวไปโยกไปกลาง
คนเขาเยอะกว่าคนเขาสามสิบห้าเราสามสิบ
ต้องเราต้องมาเราต้องมาตั้งหลักที่สี่เหลี่ยมครับเดี๋ยวค่อยไป กลาง
เอาเอาเอาเหลี่ยมเอาเหลี่ยมให้เขาเดี๋ยวเรารอรอเข้าเหลี่ยมรอเข้าเหลี่ยมก่อนเดี๋ยวเข้ากลางนะ
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลยคุณเข้าเลย
ปะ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 หนึ่งหกเข้าเข้าเข้าเหลี่ยมครับ
ไอ้คุณกะจังหวะเข้าอ่ะ
เดินเดินมาเนี่ยเดินมาเนี่ยขัดมาหน่อย
ขาดขาดขาดอย่าให้เขาเข้าอย่าให้เขาเข้า
ได้ไหมกล้องกระเด็นไปไหนหมดวะ
กระเด็นกระเด็นผมกระเด็นครั้งเดียวมีคนกดไปแล้ว
ไปแล้วไปไปไปกลาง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 
ฆ่าสี่เหลี่ยมเลยมันจะตายหมดแล้ว
ไปไปกลางครับเจ็ดแปดเติมกลางได้ปะ เติมได้ไหม
เติมได้เติม
หรือไม่ได้ครับ
เอาเลยเอาเลย
เติมเข้ามากลางครับเข้ามาเลยเข้ามากลางครับไม่ต้องรอเลยครับเข้ามากลางให้หมด หนึ่งถึงแปดครับอยู่กลางเลยตอนนี้
เจ็ดแปดอันติครับเจ็ดแปด
มีมีสามคนนะมีสามมีสามคนนะสี่เหลี่ยม
ใครเข้ามาในวงแล้วใครใครเข้ามาในวงแล้วดักใครเข้ามาในวงแล้วดักมัน cooldown อยู่มัน cooldown อยู่ครับต้องสี่เหลี่ยมก่อนก่อนเข้ามาให้หมดเข้ามาให้หมด
ใครมี
เข้ามาให้หมดครับ
ตีครับใครมีตีตี
ของเรา
ตีหนึ่งครับตีหนึ่งตีหนึ่งไปตีหนึ่งไปสี่เหลี่ยมตีหนึ่งไปไปสี่เหลี่ยมให้หมดเลย
ไปเหลี่ยมไปเหลี่ยมไปเหลี่ยมหมดไปเหลี่ยมหมดหนึ่งหกไปเหลี่ยมหนึ่งหกไปเหลี่ยมไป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 
ไปเร็วไปให้เร็ว
ร่อยว่าคุณ
แปดแปด
ขาวแล้วขาวแล้วคุณขาวแล้วคุณช่วยหน่อย
เข้าเลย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  ใครเข้าได้เข้าเลยครับ ดัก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 ใครเข้ามาแล้วดักใครเข้ามาแล้วดักใครเข้ามาแล้วดักหน่อยใครเข้ามาแล้วดักดักหน่อยครับจะให้เขาเข้ามาให้เขาเข้ามา
ได้ไหมได้ไหม
สิบห้าวิมอนเกิด
ใครเข้ามาแล้วดักคนหน่อยครับดักคนหน่อยครับดักคน
ครับ
ไปตีมอนไปมอนไป
โอเคครับ หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ไปมอนก่อนสี่เหลี่ยม หนึ่งสองสามสี่มอนสี่เหลี่ยมห้าหกไปมอนบอสครับ เร็ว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 หนึ่งสองสี่มอนเหลี่ยมครับห้าหกมอนบอสไปเลยไปเลยครับ เอาเท่าที่ได้ โอ้ยขัดอะไรกันเนี่ย
อันติอันติเลยนะพี่มอนอ่ะเข้ามาแล้วรีบอันติ
ไปได้เลยนะครับ
เอ่อ ยืนยืนไว้ยืนไว้อย่าให้เปลี่ยนอย่าให้เปลี่ยนตอนนี้อยู่กับผมเนี่ย
หมดหมดหมดแล้วกลับกลับ
หมดหมดแล้ว
มามา
กลับเหลี่ยมหน่อยกลับเหลี่ยมหน่อยเขาเหลี่ยมหน่อยเขาเหลี่ยมทุกคนกลับ
ผมผมจะกระพริบแล้วนะเหลี่ยมเหลี่ยมผมกระพริบนะผมก็เลยออกมาออกมาของเราออกมาครับสี่เหลี่ยมออกมา
เข้าวงนะคนเขา
สี่เหลี่ยมออกมาออกมาสี่เหลี่ยมออกมาให้เขาเหยียบให้เขาเหยียบให้เขาเหยียบ ให้เขาเหยียบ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  ให้เขาเหยียบไปให้เขาเหยียบไปสี่เหลี่ยมรอเข้ารอเข้า ฆ่าฆ่านอกวงฆ่าไปก่อนนอกวงฆ่าไปก่อนให้เขาเหยียบเหลี่ยม
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
เข้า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 เหลี่ยมเหลี่ยมเข้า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  โอ้โหจะดึงขากูจังเข้ามาเข้ามาเข้ามา
เข้าเลย หมดแล้วเข้าเลย
เข้าวง
ฆ่าหน่อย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  สี่เหลี่ยมฆ่าให้หมดครับฆ่าให้หมดพยายามอัด skill หน่อย
คุณคุณสุขใจฝากหน่อยนะเจ็ดเจ็ดไปช่วยกลาง
ไปกลางไปกลางไปกลางหนึ่ง
รอดเป็นไง
หนึ่งหกไปกลางครับหนึ่งหกไปกลางครับไปเลยไปเลยไปเลย เข้าได้เข้านะเข้าได้เข้าเจ็ดแปดถ้าว่างมากลางนะครับ หนึ่งหกเข้ากลางเข้ามาเลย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 ครับเข้ามาเลยใครเข้ามาแล้วดักดักหน่อยใครเข้ามาแล้วดักหน่อยดักจะให้เขามา
เออสี่เหลี่ยมมีอยู่ห้ามียังไม่ สามคน
โอเคโอเค
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นถ้าหลอดวิ่งเมื่อไหร่บอกเลย
มันตีอันตีอันตี
มัน มันไปมันไป
เจ็ดแปด
เข้ามาอยู่ใน เข้ามาอยู่ในวง
ของเราของเราของเรา
หิวหน่อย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 
เป็นไงตอนนี้ บอกผมหน่อย
เสียไม่มีไม่มีมีคนเดียวมีคนเดียวยังไม่มา
โอเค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  พี่ข้าหน่อยพี่ข้าหน่อยข้าออกไปข้าออกไปกิ้งเข้ามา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 เราได้เราได้เราได้ เราได้เราได้เราได้
เอาอีกเอาอีกต้องเล่นต้องเล่นคุณเอาสุดหน่อย
อย่าหยุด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 ฆ่าต่อฆ่าต่อครับฆ่าต่อ
ผมฆ่าแล้ว ไม่มีคนแล้วสี่เหลี่ยม
โอ้มันกี่คนวะเนี่ยอันนี้เจ็ดแปดมายังอะตรงกลางอะตรงกลางเขาเยอะนะตรงกลางเยอะมากเลย
สี่เหลี่ยมมาคนไม่
ไปเลี่ยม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  ไปเลี่ยมไปเลี่ยมไม่เป็นไรไปเลี่ยมไปเลี่ยม
มาจะสิบคนแล้วคุณ
บอสที่บอสบอสที่บอส
อย่าเพิ่งเข้านะคุณรอกระพริบอย่าเข้านะรอกระพริบรอกระพริบรอกระพริบ
ฆ่าคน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  สเกลสเกลว่าไงเขาได้ยัง
เข้าเลยเข้าเลยเข้าเลย
หนึ่งหกเข้าเข้าหนึ่งหกเข้าฆ่าเลยเข้ามาละฆ่าเข้ามาละฆ่าครับอย่ายืนนิ่ง อย่ายืนนิ่งครับฆ่า ฆ่าเลยครับพลิกฆ่าได้พลิกฆ่าเลย
เจ็ดแปดเข้าวงครับเข้าวงเจ็ดแปดเข้าวงครับเข้าวงให้หมดเลยเร็ว
ยืนในวงนะยืนในวงอย่ายืนอย่ายืนนอกวงอย่ายืนนอกวงอย่ายืนนอกวงครับ
อย่ายืนนอกวงอย่ายืนนอกวงเรากำลังได้ นิดนึง
ได้
ของเราของเรา
เราได้เปรียบกว่า
ได้ได้ได้
เตรียมเลือดตัวเองไว้นะครับ
คนเราคนเราอยู่นอกวงอ่ะตอนเนี้ย
เขาเล่น
เข้าในวง
เล่นวงกลมสิบห้านะคุณ
ดีดหน่อยต้องต้องดีดต้องดี
ถ้าวงกลมสิบห้าสี่เหลี่ยมได้
โอเค
อย่ากระเด็นอย่ากระเด็นอย่ากระเด็นคนเราเยอะกว่าเขาอยู่วงกลมสิบห้าคน
มันไม่มีกระเด็นบอลละ
ฆ่าหน่อยฆ่าหน่อยฆ่าหน่อยเข้ามายืนในวงเข้ามายืนในวงครับใครอยู่นอกวงเข้ามายืนในวงสี่เหลี่ยมอ่ะมันช้าไป เขาจะได้
ครับแปดแปดเล่นวงกลม
เก็บแล้วเก็บแล้วเราไม่ได้แล้ว
เตรียมตัวเตรียมตัวนะเตรียมตัวไปกลางเตรียมตัวไปกลางเตรียมตัวไปกลาง ไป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 กลางไปกลางไปกลางไปกลาง
เข้ากลางเจ็ดเข้ากลางแปดแปดไป
พัดหน่อยพัดหน่อยใครใครใครถึงตรงกลางแล้วผัดหน่อย
ไปเลยคุณไปเลยผมขัดให้อยู่
ไปเลยไปเลยไปเลยเจ็ดแปดเติมกลางได้ไหมเจ็ดแปดเติมกลางได้ไหม สะดวกเข้ามาครับ
ได้แต่แปดไม่ได้
เจ็ดมาเจ็ดมา
ไปเลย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 
พุ่งเข้ามาพุ่งเข้ามาตรงกลางให้ได้พุ่งเข้ามา
มันไม่มีกระเด็นมันไม่มีกระเด็นแล้วเข้าเลยวัดเลย
สองตัวนะมาสองตัวนะคุณสี่เหลี่ยมมาสองตัว
โอเค
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มันคูดาวอยู่
เอาเลยครับเข้าเลยเจ็ดอยู่ไหนเนี่ยเจ็ดมายัง
คุณไอ้มากลางได้ปะเติมกลางได้ปะ
เจ็ดมายัง
อ่าระหว่างไม่งั้นจะไม่ทงลงไป
มาแล้ว
ธงธงขาวแล้วคุณ
ทำไมเขาได้
ตัวแล้ว
แปดเดือนสี่ใช้ได้เลยครับเจ็ดแปดนะ
ฆ่าหน่อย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 ตรงกลาง มันกี่คนวะเนี่ยทำไมเลือดมันรุดไปสีเขาตลอดเลย
ได้อยู่
ได้เราได้เราได้เราได้ยืนในธงยืนในธงตรงกลางยืนในธงนะตรงกลางยืนในธงนะ
เต้ถ่วงเต้ถ่วงไอ้สามตัวนี้ไว้อย่าให้มันไปตรงกลาง
เราได้
เหรอ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โดน สวย
โอเคครับสวยสวยสวยครับ
ยี่สิบวิมอนเกิดมอนเกิดมอนเกิด
ไปไปไปหนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ครับตายบอสเลยเอ้ยไปไปบอลครับห้าหกไปบอสครับไปเลยไปเลยไปเลย สิบวิถึงพอดี ห้าหกไปเลยครับ ธงเป็นสีของเขาป่ะสี่เหลี่ยมอ่ะอย่าอย่าอย่ากลับที่ให้เขานะสี่เหลี่ยมอ่ะ ห้าหกมาเร็วห้าหกมาก่อนครับเขาส่งคนมาแล้วนะที่บอสอ่ะมาฆ่าคนของเขาก่อน ฆ่าให้หมดฆ่าให้หมดฆ่าให้หมดฆ่าคนตรงนี้ให้หมด เจ็ดแปดไล่ธงไปเจ็ดแปดไล่ธงไป อ่าบอสตามบอสตามใครครับลากเข้ามานิดนึงลากเข้ามานิดนึงครับบอสตามใคร ลากเข้ามาใครนิดนึง
ไปบอส
อ่า
เจ็ดแปดเจ็ดแปดเข้าวงทันไหมเข้าวงหน่อย
ไม่ทัน
ไปยึดวงกลางเลยไปยึดวงกลาง
เปลี่ยนธงได้ไหมเปลี่ยนธงอันนี้ก่อนได้ปะ
จะจะเหยียบเหรอ
เปลี่ยนได้ไหม
โอเคบอสยังมีเวลาบอสยังมีเวลาบอสยังมีเวลาโอเค
โอเคเปลี่ยนธงสี่เหลี่ยมก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปบอส
ฆ่าคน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 หน่อยฆ่าคนหน่อย
ทำให้เติมหน่อย
อืมรออยู่คุณ
มายังหนึ่งหนึ่งหนึ่งสี่มายัง
ไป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 ครับไปบอสไปบอสให้เร็วไปบอสให้เร็ว ไปให้เร็วมัน
มามามาแล้วมาได้แล้วหนึ่งหนึ่งสี่หนึ่งสี่ตามมาบอสได้แล้วครับ
เลขสองนะคุณ
ขี่ม้าขี่ม้าขี่ม้า
โอเคอ่าแทงครับแทงค้ำแทงค้ำแทงค้ำให้หน่อยแทงค้ำให้หน่อย แทงค้ำให้หน่อยครับยืนดีๆนะยืนดีๆนะครับระวังโดน skill นะ เอา skill ไปเอา skill ไปอย่ายืนนิ่งอย่ายืนนิ่งอย่ายืนนิ่ง
เอ้ยบักขี่ม้าไม่ได้
กี่เปอร์เซ็นต์
อ่าแปดสิบนะแปดสิบแปดสิบเจ็ดสิบเจ็ดสิบ
แปด เยี่ยมเรียนก็ได้
เจ็ดสิบแล้ว ห้าสิบห้าสิบนะห้าสิบนะห้าสิบแล้ว
เตะ
ulti เลย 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 ulti เลยครับ ulti เลยครับ ulti เลย ulti เลย
สวยเราได้
ไปเราได้เราได้ไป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 
ครับครับ คุณไป
เริ่มตรงไหนเริ่มตรงไหนเริ่มตรงไหน
เลยไปเยี่ยม
ไปไป
เปลี่ยนไป
ไปเหลี่ยมไปเหลี่ยมมาหนึ่งหนึ่งหกไปเหลี่ยมหนึ่งหกไปเหลี่ยม
กล้องกล้อง
ไม่ทันแล้วคุณเหลี่ยมเปลี่ยนเปลี่ยนแล้วไม่ทันแล้ว
ไฟไฟไฟใครอยู่ไฟไฟแยกกับเพื่อนก่อนโอเคสวย
เอ่อเหลี่ยมเพิ่งเปลี่ยนเหรอคุณเหลี่ยมเพิ่งเปลี่ยนถ้าเหลี่ยมเปลี่ยนเข้ากลางนะ เอาไปกลางไป กลางไปกลาง
ไปกลาง
เข้ากลาง
มาช่วยกลาง
คุณไหนคุณไปช่วยกลางเลยคุณไหน
ผมเลย
มาโถมาเร็ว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 มันขาวแล้วขาวแล้วกระเด็นได้ กระเด็นได้ปะกระเด็นได้ปะ
ไม่มีไม่มีไม่มี
ไฟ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 
สายฟ้า
ใช้ไปแล้ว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 โอ้โหไม่ทันว่ะ
เอาใหม่เอาใหม่ตั้งโซนใหม่
เจ็ดแปด
ใหม่ใจเย็น
ไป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 เหลี่ยมไปเหลี่ยมไปเหลี่ยมไปเหลี่ยมหนึ่งหนึ่งหนึ่งหกไปเหลี่ยม
มาเล่นวงกลม
หกไปเหลี่ยมครับ
จอผม
หกไปเหลี่ยม
คุณได้ปะคุณเละคุณเละรอขอสิบวิอย่าเพิ่งเข้าให้ทำนิ่งไว้ของเรา
รอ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 
สิบวิอย่าเพิ่งเข้า
รอรอรอ
เข้าตรงสี่เหลี่ยมรอก่อนรอก่อน
แปดเข้ากลางเจ็ดแปด
เป็นแปดกลางเลยครับวงกลมไม่ไหวแล้วมันเยอะเกินวงกลมมันเยอะเกิน
เจ็ดแปดมากลางเลย
เข้าเลยครับเข้าเลยเข้าเลย
ไฟไฟแล้วยังหรือเปล่าคุณถ้ามันรวมตัวอีกครั้งกดไฟไปเลยนะคุณก็เหลือ
หมดแล้วครับหมดแล้ว
ไปไป
คุณใจเย็น
มาช่วยกลาง นี่มาช่วยกลาง
โอเคเข้ากลางแล้วครับ
ดวนดวน
เข้าเข้าเลยนะเข้าเลยนะเข้าเลยนะ
รูดแล้วรูดแล้ว
ไม่รอไม่รอเข้าเลย
ขัดหน่อยขัดหน่อย
มีอันตีไหมมีอันตีไหมมีอันตีไหมบัฟแล้วบัฟแล้วบัฟแล้ว
เฮ้ยจอ จอจอผมบักคุณผมมองไม่เห็นเพื่อน ใครมาสเกลแทนผม
กดไปกดไป
เตะเตะเตะ
อันตีอันตีใครมีอันตีอันตีเลยอันตีเลยครับอันตีเลยฆ่าคนฆ่าคนเราได้ละ เขาเป๋แล้วเขาเป๋แล้ว มาเลยครับสี่ร้อยแต้มเองสี่ร้อยแต้มเองเนี่ย
ไปหมดไปหมดไปหมด
เอาคุณเอาไม้เอาไม้เอาไม้ให้เต้หน่อยเอาไม้ให้เต้หน่อย
เงาไปไหนต่อ
ไม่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 เล่นเล่นกลางไปก่อนเล่นกลางไปก่อนเฮ้ยเฮียสี่เหลี่ยมใครใครสเกาอะ
ไปวงกลม
จอผมบั๊กคุณผมมองไม่เห็นใครเลยมันว่าผมเป็นแบบไหนไม่รู้
เดี๋ยวผมเปลี่ยนเป็นสเกลให้หน้าที่ผมหมดแล้ว
โอเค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  เอ่อตอนนี้ เอ่อกล้องกล้องไปก่อนกล้องไปก่อนไปนับคนให้หน่อยสี่เหลี่ยมอ่ะ
มีหนึ่งคนมีหนึ่งคน
เฮ้ยเขาโถมเขาโถมเหลี่ยม
สองแล้วสามสี่
โถมเหลี่ยมตามมาเหลี่ยมเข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 าเหลี่ยม
มันยังหลอกมันยัง
เขาเลยเขาเปลี่ยนยัง
รู้ยังรู้ยัง
เขาเลยเขาเลย
เอา
เขาเลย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 
โอ้โห
เจ็ดแปดเจ็ดแปดเข้ากลางได้ไหม
กดบล็อกกดบล็อกก่อนครับกดบล็อกก่อน
เฮ้ยเจ็ดแปดมาเล่นกลางเจ็ดแปดมาเล่นกลางเจ็ดแปดมาเล่นกลาง
ได้มันได้
เราเราเข้าตรงนี้ก่อนได้ไหมสิบกว่าแต้มเองสิบกว่าแต้มเอง
ยื้อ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 ให้เจ็ดแปดเอาเจ็ดเจ็ดแปดเอากลางไปเลยเจ็ดแปดเอากลางไปเลย
เอาไม่ได้
ใครยื้อได้
มันต้องคิดเอง
ฆ่าไปฆ่าไปฆ่าไปฆ่าฆ่าฆ่า
เดียวเดียวเดียว
ไอ้พวกไอ้พวกวิ่งออกอะฆ่าให้หมด
ไปเลยไปกลางเลยไปกลางเลยไปกลางเลยฆ่าอย่างเดียว ทงถึงไม่ทนแล้ว
เอ๊ะ
เอ้ยสามสิบแต้มเอง
ฆ่าอย่างเดียว
มาถมกลางมาถมกลางมาถมกลาง
มากลางเลยมากลางเลยมากลางตรงนี้ทุกคนต้องมากลางฆ่าอย่างเดียว
อ่าสามสองหนึ่งครับเข้าเข้าใครมีอันติอันติเลยเข้าเข้าอันติเลยครับอันติเลยอันติเลยชนะแล้วชนะแล้ว
ฆ่าอย่างเดียว
ชนะแล้วครับ
โดด
ฆ่าอย่างเดียวฆ่ามัน
โรแมนติกเลย
ฆ่ามัน
อันติ
ป้าป้าป้า
ฆ่ามัน
โอเค
โอ้แม่งบั๊ก บั๊กทุเรศว่ะเฮีย
ไปให้หือกันเถอะ ได้กรอบ แต่
เหนื่อยจัดเลย
รอเท่าไหร่สองทุ่มครึ่งจะได้กรอบ
คือชนคนคนเท่ากันไม่ไหวเลยอ่ะคนแข็งมากเลย
คนไม่เท่าคุณผมบอกเลยคนเขามากกว่าห้าคน
โอเคขอบคุณมากครับไปแต่ไปให้เหอะต่อเดี๋ยวผมตั้งยศก่อน
คุณตั้งยศเพิ่มหน่อยคุณลิ
โอเคครับ
โอ้แม่งแม่งมันว่าผมเป็นแบบไหนไม่รู้อะคุณเมื่อกี้
เออเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรชนะก็ดีแล้วแต้มขาดป่ะเมื่อกี้ผมไม่รู้แต้มเลยแต้มขาดเยอะ
ขาดเลย
พัน
เกินพันครับเมื่อกี้แต้มเกินพันเกินพัน
ไม่ได้บอสอ่ะ
ขาดเกินพันเลยเหรอ ถ้าไม่ได้บอสชนะ